สวัสดีครับ pokemon plamo collection กล่องสองนะฮะ Mew นะ น่ารัก ตัวนี้ก็ซีรีส์ Collection Quick ก็อย่างที่บอกว่าตัวโมเดลสามารถดึงออกมาได้เลย ไม่ต้องใช้คีมตัดและก็ประกอบง่ายนะฮะ ชิ้นส่วนน้อยนะ ตามสมชื่อ Collection Quick นะฮะ Mew นี้เป็นกล่องเบอร์สองนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากล่องอาจจะไม่ครบนะฮะ ผมซื้อตามตัวเฉพาะที่ชอบนะฮะ ไม่ได้ซื้อครบทุกตัวนะฮะ เพราะว่าบางตัวมันก็มีซ้ำกันอย่าง อี วี อย่างเงี้ย มันจะมีเวอร์ชันนั่งกับเวอร์ชันนอนใช่ไหม ก็ซื้อแค่เวอร์ชันเดียวก็พอนะฮะ เดี๋ยวมันซ้ำนะ โอเค ตัว Mew ตัวนี้จะมีพิเศษเพิ่มมาก็คือจะมีฐานตั้ง เพราะว่า Mew มันไม่สามารถนั่งเองได้ เพราะว่าอาจจะติดหางหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็มาแกะดูพร้อมทุกคนนั่นแหละ โอเค ไปดูของด้านในกันครับ สิ่งที่เราจะได้นะฮะ ก็จะมีชิ้นส่วน part สอง part นะฮะ Mew ก็จะมีฐานตั้งให้ โอเค ผมรู้แล้วหางมันยาว นี่นะ อ่ะ นอกจากชิ้นส่วนน้อยนะ เขาประหยัดงบด้วยกันว่าวิธีประกอบจะอยู่ที่ฝากล่องแบบนี้นะ โอเค ประกอบไม่ยาก เดี๋ยวเราก็ทำการแกะออกมาก่อนนะ ให้เรียบร้อยนะครับโอเค สิ่งที่ได้จะมีสองแผงนะฮะ แบบนี้ นี่นะ แล้วก็หนึ่งสติกเกอร์ ตัวนี้นะฮะ สติกเกอร์ก็คือจะได้แค่เป็นสติกเกอร์ลูกตาแหว่งไปนิดนึง เพราะว่ามันมีสีขาวนี้อยู่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบพร้อมกันนะฮะ ขอไปตัดแผงให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเอาละฮะ อันนี้ก็ตัดออกมาจากแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันเลยนะฮะ ตัวนี้สติกเกอร์มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเป็นแค่ลูกตาเนาะ ไอ้พวกล็อตแรกๆเนี่ยมันสติกเกอร์น้อยมากเลยเนาะ สังเกตไหม ไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ย แต่หลังๆ detail สติกเกอร์มันเริ่มเยอะ โอเคอันนี้ก็แปะที่ลูกตานะฮะ อันนี้ถามว่าทำไมใช้ที่คีบ ทำไมไม่เอามือแกะไปเลยนะฮะ ก็พอดีว่าส่วนมือบางทีเรามีความมันที่มือใช่ไหม เพราะมือเราไม่ได้ไม่ได้แห้งเนาะ พอเราแตะที่รอยกาวบ่อยๆ มันก็จะติดปัญหาตรงที่ว่าคราบน้ำมันมันไปผสมกับคราบกาวก็เลยทำให้แบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร เนไอความเหนียวมันหายไป เออ เอาง่ายๆได้ละลูกตา นี่นะ ใส่ที่หัวมิวนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะกะพลาดนะ เพราะว่ามันจะมีร่อง มีร่องเสียบอยู่ตรงนี้นะฮะ เราแค่ให้มันตรงร่องก็พอได้ละ โอเค กบหัวเข้าไปนะครับ อ่า ส่วนนี้ส่วนหาง อันนี้แขน เอาขาก่อน อันนี้จะมี ตัวนี้มันจะล็อกตัว L ให้อยู่นะ เราก็หาตัวล็อกตัว C แล้วที่มันเป็น L เหมือนกันเห็นป่ะ มันจะเข้าล็อกส่วนใหญ่ไอ้ collection quick อะมันจะมีล็อกของมันแบบเฉพาะเลยอะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าใส่ผิดนะฮะ ถ้าใส่ ถ้าใส่ผิดได้มันจะไม่เข้าล็อกนะโอเค อันนี้มือ อันนี้ไม่น่าใช่ อ่า อันนี้ปะ อันนี้น่าจะ อันนี้เข้าล็อก อย่างที่ผมบอก ถ้ามันถูก ถ้ามันถูกได้มันจะเข้าล็อก มันจะไม่มีส่วนที่ยื่นออกมานะฮะ เห็นไหม เนียนเลย ไฟขาวไปหน่อยเนาะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ประกบไปได้เลยนะฮะ มันไม่น่าจะใช้ด้าน เอ๊ะ ถูกด้านแล้วนะ หรือเปล่า น่าจะถูกด้านแล้ว เพราะว่าด้านขอบนี้มันสนิท สนิทกันเลยนะฮะ อันนี้ประกอบแบบ ไม่ได้ดูคู่มือเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มัน เขาบอกว่ามันจะตรงด้าน ไอ้ทุกอย่างมันจะล็อกของมันหมดเลย มันจะสนิท มันจะไม่แบบมีเพเยอขึ้นมานะ แต่เนี้ยสังเกตที่มือมันสนิทไปแล้วนะ เนี่ยก็คิดว่าน่าจะตรงด้านแหละ อ่ะ ใส่หัวเข้าไป นี่พอดีเลย จับหน้าพอดี โอเค แล้วก็ใส่หาง อืม ล็อกกลมล็อกพอดี หางขยับได้นะฮะ ใส่เข้าไปที่ ตัวยึดตูด นี่ต้องเอียงหน่อย ถึงจะเข้าล็อก นี่นะ ต้องใส่เอียงนิดนึงนะ มันจะเข้าล็อก ถ้าเกิดว่าใส่ตั้งแนวอื่นไม่เข้า เสร็จแล้วครับ ตรงมันก็จะประมาณนี้ นี่นะ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ โมเดล โมเดลโปเกมอนหาได้จากไหน หาได้จากเว็บ แอปส้ม Lazada หรือว่าที่ขายโมเดล ร้านขายโมเดลกันดั้มน่าจะมีกับทุกร้านนะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้รถทามิยานะครับ แนะนำร้านไวรัสมินิโฟวิลนะฮะ มีลิงก์เพจด้านล่าง นะครับ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ